สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสอนการติดตั้งโปรแกรม Joomla เวอร์ชัน สามจุดสามจุดหก ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจำลองเครื่องให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เริ่มจากเข้าไป หลังจากที่เรานำนำไฟล์โปรแกรม Joomla เวอร์ชัน สามจุดสามจุดหก เอาเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ XAMPP ไว้ใน htdocs แล้วก็แตกไฟล์เป็น Joomla underscore สาม ต่อไปแล้วก็เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า หนึ่งสองเจ็ด จุด ศูนย์จุดศูนย์จุด หนึ่ง underscore underscore j j o o m l a underscore สาม ตรงนี้พิมพ์คำว่า slash ครับตัวที slash เสร็จแล้วก็ copy ไฟล์ copy ไปใส่ที่ ยู อาร์ แอล ข้างบน Ctrl V แล้วก็ Enter มันก็จะเข้ามาในหน้าติดตั้ง Joomla ตอนนี้กำลัง เราพยายามใช้ Google Chrome การทำเว็บเกี่ยวกับโปรแกรม Joomla เราต้องใช้ควบคู่ไปกันควบคู่ไปกับ Notepad ใช้ควบคู่กับ Notepad นะครับ พอมาถึงหน้านี้เราก็เริ่มจากตั้งชื่อเว็บ Copy มาจาก Notepad Copy วาง อีเมล พยายามใช้การ Copy นะครับ เพื่อกันการผิดพลาด วาง ตรงไหนที่มีเครื่องหมายดอกจันเราต้องใส่ทุกช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันดูแลระบบใช้แอดมินวางรหัสผ่านใช้ตัวที่ง่ายที่สุดเพราะว่าเรายังทำในเครื่องของเราอยู่ไม่ใช่ host จริงนะครับวางตัวอื่นเรายังไม่ใส่ก็ได้แล้วคลิกถัดไป มาถึงหน้านี้ตรงนี้ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลบังคับให้ใช้ root อย่างเดียว รหัสผ่านไม่ต้องใส่ ชื่อฐานข้อมูล Joomla underscore db copy วาง คลิกถัดไป ตรงนี้การติดตั้งเราไม่ต้องติดตั้งข้อมูลตัวอย่าง เพื่อความสะดวกในการ ทำ ติดตั้ง ตอนนี้การสร้าง ฐานข้อมูลอาจจะจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่า ความเร็วของเครื่องแล้วก็เราต้องไปแก้ไฟล์ config ผมซึ่งผมเคยสอนในวิดีโอก่อนผ่านมาแล้ว อาจจะใช้เวลานานหน่อย การติดตั้งตัวนี้เราจะติดตั้งภาษาอะไร ภาษา พร้อมไปเลย เราอย่าเพิ่งไปลบ ไฟล์ install ในเครื่องออกนะครับ มาถึงหน้านี้แล้วเราอย่าเพิ่งลบไฟล์ install เราไปขั้นตอนพิเศษติดตั้งภาษาก่อน ถ้าเราไปลบไฟล์ install แล้วมันจะติดตั้งภาษาไม่ได้ หาเลื่อนมาหาคำว่าไทย คลิกคำว่าเครื่องไม่ถูกตรงคำว่าไทย เสร็จแล้วก็คลิก ถัดไป ติดตั้งภาษานี้เรา มันจะมีภาษา ด้านหน้าเว็บกับภาษาหลังเว็บคือภาษาที่ สำหรับแอดมิน หน้าเว็บเรา จะใช้ภาษาไทย ส่วน back end หลังเว็บเราจะใช้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลาง สะดวกในการ ใช้งาน เพราะว่าเราต้องใช้เกิดความคุ้นเคย เพราะว่า Joomla นี้ มีตั้งภาษาทั่วโลกที่เขาเข้ามาพัฒนาโปรแกรม Joomla แล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก ถ้าเราใช้ หลังเว็บเป็นภาษาไทยจะทำให้เรางง ตอนนี้อยู่ที่การติดตั้งภาษา แพ็กเกจภาษา อาจจะช้าหน่อยก็ขึ้นอยู่กับ อินเทอร์เน็ต ของแต่ละความเร็วของอินเทอร์เน็ตจะทำให้ช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต มาแล้วภาษามาแล้วหน้าเว็บกับหลังเว็บผู้ดูแลระบบ เราใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนด้านหน้าเว็บเราใช้ภาษาไทย คลิกถัดไป เรียบร้อยพอถึงขั้นตอนนี้แล้วเราจึงเข้าไปลบ เข้าไปลบ ไฟล์ install ซึ่งอยู่ใน htdoc install เราคลิกขวาแล้วไปที่ rename ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ด้าน หลังเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็มาคลิก ลบโฟลเดอร์ไฟล์ install แล้วก็ไปดูที่ ผู้ดูแลระบบ ตอนนี้ก็เข้าหน้าเว็บ เราเข้าเข้าหลังเว็บ admin admin ใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ล็อกอินเข้าไป ด้านหลังเว็บ ก็เข้ามาหน้านี้เราก็ไปดูที่หน้าเว็บคลิกตรง ตรงวิวข้างบนบันทึกรหัสผ่าน วิวข้างบนก็จะไปที่หน้าเว็บ หน้าเว็บของเราจะเป็นหน้าเว็บที่ว่างๆสะดวกในการใช้งาน ส่วนหลังเว็บแอดมินก็เป็นแบบนี้ จบการสอนการติดตั้งโปรแกรม Joomla เวอร์ชัน สามจุดสาม